คะแนนนอก เท่านั้นนะคะ ช่วยกันร้องเพลงนี้นะคะ สมาชิกแอ็ดเวล
สวยมากครับ
บนทางเดินที่มีขวากน้ำให้ฝันฝ่า การเวลาที่เราผ่านพ้น ต่างคอยสอน
ดังๆครับดังๆ
ครั้งหนึ่งที่เคยล้ม ครั้งหนึ่งเรี่ยวแรงอ่อนเหมือนแรงใจ เริ่มเบาบา
ช่วยกันร้องด้วยค่ะ
ง ครั้นคิดถึงที่เราตั้งใจ ไม่เคยเปลี่ยน ที่เพียงทำมาก็เพื่อให้ถึงที่ใจหวัง แม้อาจต้องมีท้อแม้อาจต้องรอบ้างถึงยังไง ก็จะเดินไป ให้ถึง
พร้อมค่ะ
จะทำวันนี้ให้ดีจะไม่มีวัน ยอมแพ้จะไปให้ถึงปลายทางที่ใจเคยฝัน เฝ้ารอไม่อยากยอมแพ้ กลางทางได้แต่บอกตัวเองอย่าท้อขอแค่เราร่วมมือกัน แล้วก็คงมีวันนั้น ของเราทุกคน
เพราะเราคือ
Addwell today Addwell today
แอ็ดเวล
Work
แอ็ดเว
จะทำวันนี้ให้
ล แอดเว ล
Addwell today
อ้าวขอพลังเสียงหน่อยแอ็ดเวล
Work
แอ็ดเวล แอ็ดเวล
ศิลปะการพัฒนาองค์กร ผู้นำสูงสุดต้องเสียสละ สร้างศรัทธานำพาให้ถูกทาง ทำตัวอย่างให้เห็น ดีเด่นในคุณธรรม กล้านำปวงชน อุทิศตนอย่างฉลาด ศาสตร์และศิลป์เหล่านี้มีอยู่อย่างเปี่ยมล้นในตัวผู้บริหารแอ็ดเวล ผู้มากโดยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล มองแนวทางการตลาดอย่างลึกซึ้ง ในธุรกิจขายตรง กล้าตัดสินใจ รวบรวมทีมงาน ซึ่งมากด้วยประสบการณ์ในธุรกิจขายตรง ก่อตั้งบริษัทขายตรงน้องใหม่ ในนาม แอ็ดเวล จากแนวคิดที่ว่า จากความไม่มี สู่ความมั่งมี จากความมั่งมี สู่ความมั่งคั่ง ส่งผลให้บริษัทวางแนวทางการบริหาร โดยยึดหลักยุติธรรม คุณธรรม โปร่งใส ก้าวสู่อนาคตด้วยความมุ่งมั่นไปพร้อมกัน สู่จุดหมายแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ทุกท่านจงมั่นใจเต็มร้อยว่า ตลอดเส้นทางสู่จุดมุ่งหมาย ขอเพียงโอกาสที่จะสร้างความหวัง และพลังชีวิตให้แก่คนดีๆ อีกหลายคน ซึ่งยังต้องการสิ่งที่เติมเต็ม ทั้งหมดนี้คือเจตนารมณ์ของประธานกรรมการบริษัท แอ็ดเวล บิวตี้ ประเทศไทยจำกัด คุณสมคิด สินสิริวานิช
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านสมาชิกที่รักทุกๆท่าน เมื่อ กลางปีพ.ศ. 2549 มิสเตอร์คูนำผ้าอนามัยผมมาให้ผม5 ลัง บอกผมว่า มาทำธุรกิจขายผ้าอนามัย ที่จริงผมเป็นผู้ชาย ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องผ้าอนามัย และก็แปลกใจ อยู่ๆผู้ชายก็มาชวนผู้ชายขายผ้าอนามัย สินค้าผ้าอนามัย5 ลังอยู่ที่ออฟฟิศ ประมาณ2 เดือน ผมได้เชิญคุณสุทธิพงษ์คเนนอก ซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไป ของแอ็ดเวลวันนี้ ได้นำสินค้าไปทดสอบ สินค้านี้ มีผลตอบรับที่ดี เรามีการตอบรับทางโทรศัพท์กลับมา ผ้าอนามัยสมุนไพรนี้ จะหาซื้อได้ที่ไหนละ นั่นเป็นจุดประกายให้ผมคิดที่จะก่อตั้งบริษัท MLM ขึ้นมา ด้วยปรัชญาที่ว่า เราจะตั้งบริษัทธุรกิจขายตรง ที่ทำแล้ว มีความสุข ที่ทำแล้ว มีรายได้ที่ดี และที่ทำแล้วเราจะมีมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ครับ วันที่ 11 มิถุนายน 2550 เราได้ขอจดทะเบียนก่อตั้งบริษัท แอ็ดเวล บิวตี้ ประเทศไทย วันที่ 30 พฤศจิกายน 2550 เราได้รับใบอนุญาตสกบ.เพื่อดำเนินธุรกิจขายตรง วันที่ 5 ธันวาคม 2550 ในรอบของปี 2551 เรามีสมาชิก ถึงประมาณ 28,000 ท่านครับ ผมเชื่อว่า สินค้าบริษัทแอ็ดเวล ได้รับการตอบรับจากสมาชิก จากผู้บริโภค เรามีสินค้าที่โดดเด่น โดยเฉพาะผ้าอนามัย เรามีสินค้าที่โดดเด่น เป็นโพโพลิส เรามีสินค้าที่โดดเด่นเป็นกาแฟโสม สินค้าของบริษัททุกตัว เราใช้มาตรฐานของ GMP หรือ ISO ครับ ใน1ปีมานี้ เรามีผู้นำที่ประสบความสำเร็จ สามารถที่จะมีรายรับต่อเดือน 2-3 แสนบาทต่อเดือน สามารถที่จะรับโบนัส กองทุนหุ้นประจำปีมากกว่า 500,000 บาท จากข้อ 2 ถึงข้อที่ 9 จ่ายให้ 69% 1 ปี 3 ล้านกว่าบาท เรามีนโยบาย 1 ข้อครับ เราจะไม่อิจฉารายได้ของสมาชิกครับ ในระบบของ แอ็ดเวล เราใช้ระบบ อินเทอร์เน็ต ให้กับสมาชิก สามารถที่จะเช็คคะแนนได้ด้วยตัวของท่านเอง สิ่งสุดท้าย ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ผมขอเสียงตบมืออันดังๆให้กับสมาชิกทุกๆคนที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ครับ ท่านสมาชิกที่รักครับ ไม่มีคุณไม่มีเราครับเพราะคุณคือแอ็ดเวลและแอ็ดเวลคือคุณครับขอขอบพระคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ และต่อจากนี้ไปจะเป็นพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ ขอเรียนเชิญมิสเตอร์คูและมิสเตอร์หลิน Co-President บริษัทแอ็ดเวลบิวตี้ประเทศไทยจำกัด และคุณสุริพงษ์คเนนอกผู้จัดการทั่วไปร่วมทำพิธีเปิดงานบนเวทีขอเรียนเชิญครับ
3 2 1
วินาทีแห่งประวัติศาสตร์ของแอ็ดเวลได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เราจะร่วมกันจารึกวันแห่งประวัติศาสตร์นี้ร่วมกัน
ขอให้สมาชิกทุกท่านค่ะเปล่งประกายความสามารถของตนเองนะคะ เปรียบประดุจแสงแห่งดวงดาวที่ส่องสว่างอยู่บน